สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคน พี่น้อง ตอนนี้ข้อยก็มาฮอดสนามบินดัลลัสแล้ว ก็รอเช็คอินเนาะก็มาฮอดตั้งแต่ ตั้งแต่จักโมงวะเกือบ เกือบทุ่มหนึ่งนะพี่น้องเพราะว่า บ้านที่ข้อยอยู่น่ะห่างจากสนามบินน่ะประมาณ สี่สิบนาทีนะพี่น้องก็เข้ามาก็คิดว่าแต่เขาจะให้เช็คอินเลยพี่น้องเขายังบ่ได้ให้เช็คอินเขาให้รอสามทุ่มก่อนว่าซั่นเพราะว่า
Due to T S A regulations,
เครื่อง ออก เดี๋ยวเด้อ
all individuals must maintain control of their property, including carry-on and checked baggage, to avoid transporting items without their knowledge.
ให้เบิ่ง เครื่องออกห้าทุ่มเขาก็ว่าให้รอสาม สามทุ่มว่าซั่นพี่น้องข้อยก็ฟ้าวมาแล้วข้อยย้านข้อย แบบว่าข้อยสิเป็นคนแบบว่ามาท่าดีกว่าย้านตกเครื่องเพราะว่าก็บ่สนามบินนี่ก็บ่ค่อยคุ้นเคยนะพี่น้องบ่บ่ชินว่าซั่นเถาะส่วนมากข้อยจะ เวลาข้อยบินแต่ละเทื่อเนี่ยข้อยจะไปอีกสนามบินหนึ่งก็พ่อใหญ่ใหม่มาส่งมาส่งแล้วก็กลับแล้วล่ะเพราะว่าเลาก็นั่งแท็กซี่มาเนาะเลาก็บ่กล้าขับรถมาเพราะว่าสนามบินเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ รถหลายนะพี่น้องรถแบบในในตัวเมืองในกรุงเทพเลาก็เป็นคนแบบว่า อ่าป้องกันเผื่อมันแบบว่าเกิดอิหยังหั้นนะ เพราะว่ารถเลาก็ เลาบ่ค่อยเลาบ่ค่อยได้ขับเข้าในตัวเมืองว่าซั้นเลาก็เลยนั่งแท็กซี่มาส่งพี่น้องแล้วก็เลาก็เมือแล้วข้อยก็นั่งรออยู่นี่ผู้เดียวข้อยท่าสามทุ่มตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วก็เลยมา อัดคลิปเฮ็ดวิดีโออั่นแบตเตอรี่ก็ใกล้สิหมดละคนบ่ทันคนบ่ค่อยมีเดะพี่น้อง เขาอาจจะ ไปแล้วแต่เที่ยวบินก่อนเนาะแต่ว่าเที่ยวบินนี่มันมันเงียบเงียบ เงียบอยู่มื้อนี้ ก็บ่รู้ว่าข้างในสิเป็นจั่งใดนะพี่น้อง ครั้งแรกของข้อยเด้อพี่น้องที่ได้มาเช็คอินอยู่สนามบินดัลลัส <laughs> สนามบินดัลลัสนี่ก็เป็นสนามบินใหญ่เด้อพี่น้อง สนามบินใหญ่อยู่ เออลืมบอกว่าสิไปไสว่าติ จะไปเฮ็ดงานจ้ะ <laughs> ไปเฮ็ดงานไปหาเงิน <laughs> ได้เวลาแล้วเนาะก็ ก็อ่า หยุดไปประมาณเกือบสองเดือนนะพี่น้อง หมดเวลาขี้เกียจหมดเวลาขี้คร้านแล้ว <laughs> ก็สิได้ไปเฮ็ดงานหาเงินนะพี่น้องหาเงิน อ่าใช้หนี้ใช้สินหาเงิน อ่าดำรงชีวิตต่อไปล่ะพี่น้องอยู่ซื่อก็ บ่มีอิหยังเฮ็ดเนาะอยู่อยู่บ้านก็ตอนที่แรกพ่อใหญ่ใหม่ก็ว่าสิให้พักอยู่ประมาณสี่ห้าเดือนห้าหกเดือนแล้วพี่น้องแต่ว่าข้อยก็อยากไปหาเงินเนาะ ก็บ่แม่นว่าเลาสนับสนุนอยากให้มาเดะพี่น้องเลาก็บอกว่าหาเฮ็ดงานแถวแถวนั้นก็ได้มันมันอยู่ใกล้บ้านแล้วก็เลาก็สิหาเฮ็ดแถวนั้นนะพี่น้องก็ขับ ไปขับมาขับไปส่งกันนั่นล่ะบัดทีนี้ข้อยข้อยบ่มักพี่น้องข้อยว่าเฮ็ดงานอยู่แถวที่บ้านที่ข้อยอยู่น่ะมันได้เงินน้อย มันได้เงินน้อยอีหลีจ้ะเฮ็ดงานแบบว่ากับ ส่วนมากจะมีแต่ร้านค้าฝรั่งซี้นะ ข้อยก็เลยตัดสินใจไปเฮ็ดหม้องเก่าร้านอาหารอยู่หม้องเก่าก็มันจั่งได้เงินหลายเนาะเฮ็ดงานเดือนหนึ่งก็คุ้มค่าหม้องข้อยอยู่น่ะถ้าจะไปเฮ็ดอยู่แถวบ้านก็มีอยู่มีอยู่งานร้านอาหารไทยก็มีอยู่แต่ว่าเขาสิจ่ายถูกอะพี่น้องค่าแรงเขาสิจ่ายบ่ค่อยบ่ค่อยอันนี้ก็เลือกเอาล่ะที่ข้อยบอกหั้นล่ะมันขึ้นอยู่กับตัวเราถ้าเราจะเลือกร้านที่จ่ายค่าแรงถูกเราก็ได้ถูกถ้าเราจะเลือกร้านที่มันแบบว่าเขาจ่ายค่าแรงคุ้มค่าเราสามารถเลือกได้นะพี่น้องแล้วก็พ่อใหญ่ไม้เลาก็บ่อยากให้ห่างกันดอกแต่ว่าก็ข้อยคิดว่ามันคุ้มกว่ากันที่ข้อยสิไปเฮ็ดงานแบบใช้แรงงานจั่งซี้นะเลาก็เลยว่าเออ support เออว่าข้อยอยากไปก็ไปจั่งซี้นะ เด็กน้อยมาเว้าใกล้ใกล้แถวนี้กะเวลานี่ก็จั่งกลับมาก็ได้จั่งซี้เพราะว่าก็นั่งเครื่องไปจากนี่ไปโคโลราโดก็สองชั่วโมงนะพี่น้องนั่นล่ะถ้านั่งเครื่องก็บ่ไกลแต่ว่าถ้าขับรถนี่ก็ประมาณประมาณสิบสี่ชั่วโมงพู้นเด้พี่น้องตอนแรกน่ะพ่อใหญ่ไม้กับข้อยน่ะขับรถไปพ่อใหญ่ไม้เลาก็ก็เคยไปเฮ็ดร้านนี้พี่น้องจั่งว่าเลาไว้ใจให้ข้อยไปเลาก็เลยให้ข้อยนั่งเครื่องไปเลาบ่ขับมันมันไกลน่ะพี่น้องถ้าขับรถน่ะไกลแต่ว่าก็ถูกแต่ค่าน้ำมันเติมแก๊สนี่บ่ถึงบ่ถึงร้อยเหรียญน่ะพี่น้องแต่ว่านั่งเครื่องนี่ก็ก็ประมาณร้อยสองร้อยเนาะเลาก็เลยเลาเคยไปเลาไปเฮ็ดนำข้อยล่ะพี่น้องพ่อใหญ่ไม้นี่ไปเฮ็ดนำกันบัดทีนี้ก็เลยลาออกกลับกลับมาล่ะบัดทีนี้แล้วข้อยก็เลยไปผู้เดียวผู้เดียวรอบที่สองแล้วพี่น้องเลาก็เลยไว้ใจว่าอยากให้ข้อยไปเฮ็ดร้านนี้ขนาดว่าร้านอื่นที่อยู่ใกล้ใกล้เลาก็บ่อยากให้ข้อยไปเฮ็ดนะพี่น้องเพราะว่าเลาบ่รู้จักสภาพแวดล้อมว่าซั้นเถาะเลาหม้องใดที่เลาเคยไปเลาก็สิไว้ใจเลาเป็นคนจั่งซี้นะพ่อใหญ่นี่ข้อยก็โอเคนะพี่น้องเลาก็ support อยากให้ก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องแล้วมันจั่งคิดฮอดกันอยู่นำกันก็ผิดแต่กันนะพี่น้องนั่นล่ะก็ได้สิขึ้นเครื่องห้าโมงไปถึงประมาณเอาขึ้นเครื่องห้าทุ่มไปถึงเที่ยงคืนนะพี่น้องนั่นล่ะค่ะพี่น้องมาพ้อกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะไปแล้วค่ะ